ริ่มที่ความสำเร็จในวันนี้ก่อนมาโยรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เราจะมาอบอกทุกคนนะว่าเราจะมีโมเมนต์กันแล้วอะรู้สึกดีใจรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเลยครับผมรู้สึกว่าโมเมนต์ตรงนี้จะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่พวกเรารวมถึงผมจะพาทุกคนไปมีความสุขนอกจากจะซีรีส์แล้วยังมีโชว์ที่พวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างเข้มข้นทำให้ทุกคนสนุกครับ รู้สึกขอองก็ดีใจมากครับคิดว่าตอนเด็กๆเคยอยากเป็นนักร้องแล้ววันนี้ได้เป็นแล้วแล้วก็จะขออุบไว้ก่อนว่าเราจะไปโชว์ที่ไหนแต่รับรองว่าประทับใจทั้งเราแล้วก็คนดูแน่นอนครับผมแต่ก่อนแต่ก่อนที่จะีพี่อลขาสวัสดีครับได้ขานะู้ารี่ไหครับผมเราพร้อมแค่ไหนกับการที่จะพาน้องๆไปเดิม คือจริงๆเราคุยกันตั้งแต่วันแรกแะครับเรื่องนี้เราแพนตั้งแต่วันเดวันเนาะที่เราคุยกันว่าเราจะทำเพราะงนั้นเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็คือวางแผนว่า <c oughs> เราทําไงดีก็เลยไม่ได้รับงานหลายๆคนจะบอกว่าทำไมไม่รับงานผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่ไม่อยากรับนะครับแต่อยากให้แบบได้เห็นวันนี้ก่อนว่าพวกเขาทําอะไรได้บ้างเพราะว่าเราอยู่กับพวกเขามาเรารู้ว่าเขาเก่งจริงอะ่ะเขามีความสามารถหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ไม่ได้แค่แบบเดินยิ้มหล่อๆไปวันๆแน่นอนซึ่งในโชว์นี้ทุกคนจะได้เห็นครับ ตอนพอจะบอกได้ไหมว่าโบรชัวรครั้งนี้มันจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรอย่างไร <Okay. S 2> แลวก็ไปกี่ประเทศโอเคครับเราซ้อมกันมาเยอะนะครับเปิดทัวร์เนี่ยที่กล้าพูดว่าเปิดทัวร์ตอนนี้ที่คอนเฟิร์มมาแล้วเนี่ยก็คือพนับทุกทวีปก็คือครบแล้วแต่ที่วันนี้เรายังบอกไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่ในขั้นตอนการให้ไลฟ์เนชั่นทีโรในการช่วยรีคูดโปรโมเตอร์ที่เหมาะสมมาครับเพราะว่าเราอยากพาไปทั้งหมดคือถ้าเป็นไปได้เราอยากไปทุกคนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายใน,ในแต่ละประเทศนะครับตอนนี้ก็คือ กล้แล้วแหละเดี๋ยวคงจะมีประกาศมาเรื่อยๆว่าที่ไหนบ้างรูปแบบก็ผมบอกว่าไม่ใช่แฟนมีตแน่นอนมันไม่ใช่แค่เรื่องราวในซีรีส์ครับมันจะเป็นโชว์เป็นเหมือนคอนเสิร์ตเป็นเหมือนแฟนมิตรผสมทุกอย่างเพราะว่าทุกทุกคนตรงนี้เขามีความสามารถหลากหลายที่ผมบอกอ,อยากให้ติดตามวันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยผมว่าถ้าใครเห็นก็จะตกใจเหมือนกันว่าเขาทํากันได้ขนาดนี้เลยเหรอครับกับกับการแบลครั้งนี้ก็คือไปจริงๆในรูปแบบที่ไม่ใช่ไลฟ์ใช่ ต้องบอกกันว่าโอเคผมอาจจะทําให้หลายคนผิดหวังเดี๋ยวเราคุยกันแล้วว่าแม้กระทั่งโชว์ที่จะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งวันนี้เราไม่ทํลายเพราะผมว่ามันมันถึงเวลาแล้วแหละที่ทุกคนจะมาเจอกันได้ครับ<ม>แล้วพวกเราก็อยากจะให้ทุกคนมาเจอกันตัวจริงๆงั้นทุกประเทศที่เราไปเราก็อยากจะไปเจอแฟนๆจริงๆครับใช่ป่ะครับอยาก<อ>เจอแฟน,แฟนๆมากตอ,ตอนที่หลังครับดีไหมครับพร้อมแค่ไหนากับการเดินทางไปวีทัวรจริงๆแล้วตื่นเต้นมากครับแต่ว่า ผมว่าผมพร้อมกันแล้วถ้าแต่ละประเทศเราก็จะมีโชว์ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับถ้าอยากให้ติดตามดูครับผมแฟนแต่ละประเทศน่าจะชอบนี่ทำสัญญาจากคุณพิปปอนนะครับใช่ทำให้ได้น้อยครับไม่ถามกันเลยนะต้องเตรียมโผลอย่งไรว่าต้องตรวจอะไรกันบ้างอเะแต่ละคนเลยค่ะอโปเริ่มก่อนมีหลายๆความสามารถที่พี่ปอนแบบ เราได้คุยกันแล้วเขาเห็นว่าโปน่าจะทําตรงนี้ได้แล้วเขาเอาไปต่อยอดแต่เขาไม่บอกกันว่าคืออะไรบ้างแต่รับรองว่าทุกคนจะว้าวเพราะแม้แต่โปรเองก็ว้าวเหมือนกัน <c oughs> มันเป็นหลายๆสกิลที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดแต่ว่าพี่ปอนแล้วทุกคนในทีมเชื่อแม้แต่นักสแสดงคนอื่นพี่ปอนก็เชื่อเหมือนกันมันเลยเกิดโชว์นี้ขึ้นมา <c oughs> ครับ <c oughs> มากกว่านั้นเขาก็ดึงจุดแข็งที่แต่ละคนมาเหมือนกัน จุดแข็งของแต่ละคนมาเหมือนกันเพราะว่าจุดแข็งของแต่ละคนที่มีนอกจากการแสดงก็จะมีหลากหลายมากมายพี่ปอยเขาก็ดูจุดแข็งนั้นออกเขาก็จะเอาจุดแข็งนั้นมาขยี้ให้มันเป็นโชว์ที่เต็มอิ่มมากขึ้นที่สุดเท่าที่ผมรู้จักเขานะครับามาโค้ชเตรียมตัวยังไงบ้างลูกผมก็ขัดเกลาตัวเองในทุกรูปแบบครับแบบว่าทําให้ตัวผมพัฒนาไป ได้ตลอดแล้วก็มีหลายสกิลอย่างที่พี่โปบอกที่แบบว่าบางสกิลแบบผมอาจจะไม่ถนัดซึ่งทางทีมเขาก็ขัดเกลาผมครับให้เก่งขึ้นเยอะครับอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นเออขอดูขอด้แต่ว่าแต่ว่าต้องขอบอกว่าคือเด็กเทุกคนในทีมอ่ะคือต้องส่งคลิปไปอัปเดตทางทีมทุกๆวันว่าสมมุติว่าอย่างบารคอนเนี่ยพูดไม่ชัด คือต้องฝึกพูดและส่งไปให้ฟังทุกวันแล้วเด็กๆทุกคนก็แต่ละสกิลที่เขาคิดว่าน่าทําได้ให้ส่งไปทุกวันอะไรเงี้ยเจฟฟล่ะคือสิง่งอะไงบ้างกัร,ร,ร์บูทัวร์เพลง<อ>ก,ก็ถึงเป็นจริงๆคือเวลร์ทัวร์เป็นความฝันของเจฟตั้งแต่แรกแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วก็นี่มันแบบก้าวที่สำคัญม,ม,มากๆแล้วทุกคนก็คงจะเดาว,ว่าเจฟก็คงจะร้องเพลงในเวลร์ทัวร์แต่ว่ามันมีอะไรมากกว่าเจฟอาจจะตีลังกาสามตลบอ่าใช่แล้วก็ร้องไปด้วยแซเิ้ยแซปเปิลแซปเปิลแซปเปิลซะหน่อนย Pelo tea right on' doubt thou so none to For caution come me careful What are you stay? เมื่อกี้เหมือนมีคนเปิดแอปเพลงเลยนะฮะโอ้สองคนนี้จ่ายไปให้เยอะมากเลยคุณต้องผักรวยอะไรปานนั้นแหะไปเบิ้ลูกครับผมก็ผมไม่เคยแสดงโชว์หรือว่าอะไรบนเวทีมาก่อนในชีวิตเลยครับผมแล้วเหมือนโดนโยนเข้าไปในน้ำโดยที่บอกไม่รู้วิธีว่ายน้ำแบบนั้นเลยครับคือต้องฝักโก้ต้งฝึกหนักมากครับผมแต่ผมตื่นเต้นเพราะว่า ผมได้ฝึกแล้วก็ทำสิ uh, ่งทีはは่ตัวเองคิดว่าแบบว่าไม่น่าจะได้ทำหรือว่าไม่ได้มีความสามารถด้านนี้มาก่อนนะครับผมแต่ว่าก็ทำให้โชว์ว่าเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดไว้แล้วผมอยากคืออยากให้ทุกคนเห็นเร็วๆนี้ครับผมมาวิวล่ะก็บอกกันเลยว่าพี่ปอนเป็นคนที่มีสายตาแหลมคมมากสายตาเหี่ยวเลยคือยิบจุดแข็งของนักแสดงของแต่ละคนความสามารถของแต่ละคนอ่ะมาทำให้กลมมากขึ้นพัฒนาไปได้อีก ก็การไปเวิร์ทัวร์ครั้งนี้ก็เป็นความฝันเก้าของบิวเหมือนกันก็อยากอยากจะทําให้มันเป็นจริงแล้วก็มันใกล้เกิดขึ้นแล้วครับพี่ปอนบอกกับแฟนๆทั่วโลกหน่อยครับว่าเขาจะได้เจอกับอะไรบ้างในเวอร์ทัวร์ครั้งนี้แล้วก็ฝากแฟนๆด้วยโอเคครับผมผมอยู่กับน้องๆมาตั้งแต่วันแรกนะครับตั้งแต่กินพอตในช่วงที่มีปัญหาผมว่าทุกคนคงจะรู้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้จักกันดีมากเราใช้เวลาด้วยกันเยอะมากเขามีความสามารถมากจริงๆแล้ว ในโชว์ที่จะเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะได้เห็นกลุ่มคนที่เขาเขายืนตรงนั้นเขาก็มีความสุขมากแล้วที่จะมอบความสุขให้คุณผมว่านี่คือคุ้มมากแล้วส่วนความสามารถของเขาเนี่ยเป็นสิ่งแถมผมว่านักร้องหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าศิลปินตัวจริงผมว่าพวกเขาคือศิลปินตัวจริงจริงๆค,ครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนแล้วเราก็เราไม่ใช่บริษัททิ้งงบอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนี่ยทุกอย่างจัดเต็มแน่นอนครับค่ะนะคให้ให้แต่ละคนฝากถึงแฟน ในรูปแบบไหนก็ได้เริ่มที่ไบเบิล For our international fans I hope to see you all soon บิวครับเอฝากติดตามพวกเราแล้วก็ความฝันของพวกเราได้นะครับเจฟครับผมก็สำหรับโวทัวร์นะัะเหมือนซีรีส์เลยครับผมไม่ต้องเดาครับผมเพราะว่าเราเดาอะไรไม่ได้เลยโค้ชลูกก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ดูซีรีส์เพราะว่าก็ทำให้พวกเราได้ไปโวทัวร์ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมได้เห็นหิมะครั้งแรกนะครับมาโฟปิดดีๆนะสวยไอพี่มายก่อนแล้วกันขอบคุณสําหรับหิมะนะครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันมาร่วมสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งของทีมเราผมเชื่อว่าทุกคนในทีมเนี่ยมีจุดแข็ง และมีอะไรหลายๆอย่างที่อยากทําสร้างความสนุกให้กับทุกคนผมว่าเชื่อว่าเวิร์ลทัวร์ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเคสที่ทําให้ทุกคนมีความสุขเราอยากเจอทุกๆคนมากๆผอยากเจอมากๆครับโอ้ครับก็ทุกๆวันที่พวกเราไปกองครับพวกเรามีความสุขมากทุกวันที่พวกเราได้พูดคุยกันหรือว่าเห็นกันผ่านโซเชียลอย่างเงี้ยรวมถึงการเห็นแฟนๆด้วยพวกเรามีความสุขมากที่ จะได้ส่งความสุขไปให้กับทุกคนทั่วโลกแล้วก็อยากให้ทุกคนรอแล้วก็ติดตามกันนะครับพวกเราจะทําให้เต็มที่จนเลือดหยดสุดท้ายเลยครับ คนได้ไหมครับผมผมออกไปพี่ปอนอยู่ตรงนั้นแหละพี่ปอนพี่ปอนจริอยู่ตรงนั้นแหละเดินเดินนั่งขึ้นมาพี่ปอนนั่งอยู่นั่งอยู่